สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้การใช้งานตัว Servo Motor นะครับ ก็ Servo เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เราเอามาใช้ในการควบคุม หุ่นยนต์หรือว่าโครงงานนะครับ เพื่อให้สามารถหมุนเรียงองศาที่ต้องการได้นะครับ ตัว Servo เนี่ยก็จะสามารถควบคุมความเร็วตำแหน่งแล้วก็แรงบิดได้นั่นเองนะครับ การสั่งให้ servo เขาหมุนไปยังองศาที่ต้องการเนี่ยนะครับ ก็เราจะเอาไปใช้ในการทำงานของหุ่นยนต์นะครับ หรือว่าระบบอัตโนมัติต่างๆ ก็ ลักษณะการทำงานภายในนะครับ ลักษณะภายในของตัว servo ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว servo เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น micro servo นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ แล้วก็รองรับ แรงดันไฟเลี้ยงตั้งแต่ สาม โวลต์ถึง ห้าจุดห้า โวลต์นะครับ บางรุ่นนะครับก็อาจจะเป็น servo ที่มีขนาดใหญ่นะครับ อย่างเช่นตัว เอ็ม จี เก้าเก้าหก อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีแรงบิดสูงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้กับโครงงานขนาดเล็กนะครับ หรือว่าใช้งาน กับหุ่นยนต์ทั่วไปก็จะใช้ servo แบบนี้นะครับ เป็น micro servo นั่นเอง ทีนี้ในการใช้งานเนี่ยนะครับ ตัว servo เขาจะมีอยู่ สาม สายด้วยกันนะครับ สายที่เป็นสัญญาณเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ สีแดงจะเป็นไฟเลี้ยง สีดำก็จะเป็น ground นะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ เราจะต่อเข้ากับ pin ของตัว บอร์ดขยายนะครับ เวลาที่เราเลือกใช้ pin นะครับ เราก็จะดู ตัว pin แบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูที่ pin ของ micro:bit นะครับ อันนี้คือข้อมูลของ pin micro:bit นะครับ เวลาที่เราเลือกใช้งานเนี่ย micro:bit เขาก็จะมี pin นะครับ ถ้าเราดู ตรงนี้นะครับ มี pin ใหญ่ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้วก็ไฟเลี้ยงแล้วก็ ground นะครับ ก็จะมี pin เล็กๆด้วย ทีนี้เวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ pin ที่เราใช้ได้เนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ pin ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แต่ว่าบาง pin เนี่ยก็อาจจะ ทับซ้อนกับตัว แอล อี ดี นะครับ อย่างเช่นตัว pin pin ที่ สี่ แบบนี้นะครับ pin ที่ ห้า ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ทีนี้ pin ที่เรามักจะนิยมนำมาใช้งานก็จะเป็น pin ที่ว่างนะครับ อย่างเช่น pin แปด นะครับ หรือว่าเป็น pin สิบสอง หรือว่า pin สิบหก นะครับ pin พวกนี้ก็จะเป็น pin ว่าง นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับ ด้วยการ ต่อไปที่ pin แปด ของบอร์ดขยาย เดี๋ยวเราลองต่อไปที่ บอร์ดขยายนะครับ ไปที่ pin แปด นะครับ อ่าแล้วก็ ติดตั้งตัว micro:bit ลงไป ทีนี้เราจะต่อสาย ยู เอส บี นะครับ อ่า เรามาเขียนโปรแกรมควบคุมกันนะครับ อันดับแรกเราจะมาที่เว็บ makecode dot microbit dot org นะครับ แล้วก็เลือกที่ new project แล้วก็คลิกที่ create อ่าทีนี้ถ้าเราใช้งานตัว Servo เนี่ย เราจะต้องไปที่กลุ่มคำสั่งของ pin นะครับ ก็ไปที่ Advanced แล้วก็เลือก กลุ่มของ pin อ่าด้านล่างจะมีคำสั่งที่เกี่ยวกับ Servo นะครับ ตัว Servo เนี่ยก็ จะใช้คำสั่งที่มีชื่อว่า servo write pin เราก็เอามาใส่ใน บล็อกคำสั่ง forever ได้เลย ทีนี้เนี่ยตัว on start นะครับ เราไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราลบออกไปก่อน อ่าแล้วเราก็จะเลือก pin ที่ pin แปด นะครับ อ่าเพราะว่าเราติดตั้งไปที่ pin แปด แล้วก็เริ่มต้นเนี่ยเราจะให้ตัว servo เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง ศูนย์ องศา เราสามารถพิมพ์หรือว่าเลื่อนตัวนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งองศาของ servo อ่าเราให้ไปที่ ศูนย์ ก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราลองให้ servo นะครับหมุนจากตำแหน่ง ศูนย์ องศานะครับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะ ใส่ตัว servo write pin อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ทำการ duplicate นะครับ อย่าลืมว่าเราใช้ที่ pin ไหนนะครับ ก็จะต้องเลือกตาม pin ที่เราติดตั้งนะครับ เพราะว่าเป็นตัวเดียวนะครับ ทีนี้เราเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ทีนี้เวลาที่เราให้ใช้งานเนี่ยจะต้องมีการหน่วงเวลา ก็คือหน่วงเวลาก่อนที่จะหมุนไปนั่นเอง ก็ไปที่ Basic แล้วก็เลือก Pause หน่วยที่เราใช้เนี่ยเป็นมิลลิวินาทีนะครับ หรือเราจะเลือกเป็น หนึ่ง วินาทีหรือ สอง วินาทีก็ได้ เราเลือกเป็น สอง วินาที จากนั้น เราจะให้หน่วงเวลาอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้ตัว servo เนี่ยสามารถหมุนไปกลับได้นะครับ เดี๋ยวเราลองโหลดตัวโปรแกรมลงใน micro:bit ดูนะครับ ก็ไปที่ ดาวน์โหลดนะครับ ดูตัวอย่างการทำงาน จะเห็นว่า servo เนี่ยก็จะหมุน จาก ศูนย์ องศาไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าเกิดเราจ่ายไฟที่ micro:bit ตรงนี้นะครับ servo ก็จะมีไฟเลี้ยงไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลอง เปลี่ยน นะครับ เพราะว่าตัว servo เนี่ยก็ต้องการไฟ แรงดันไฟเลี้ยงนะครับที่ สาม โวลต์ถึง ห้าจุดห้า โวลต์นะครับ ไฟเมื่อกี้อาจจะต่ำไป เราจะจ่ายไฟไปที่ด้านข้างของบอร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นการใช้งาน servo เบื้องต้นนะครับ ก็จะมีคลิปที่อธิบายการทำงาน servo นะครับที่ทำไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ สามารถดูได้เลย วิธีการใช้งาน servo ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถเอาตัว servo เนี่ย ไปใช้งานกับโปรเจกต์อื่นๆได้นะครับ ออย่างเช่น การเปิดปิดประตูอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ ตัวนี้ก็จะประยุกต์ใช้กับตัวอัลตราโซนิกนั่นเอง นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สำหรับการใช้งาน Servo ก็จะประมาณนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ